สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five I T ครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆนะครับในการทดสอบไมโครโฟนครับในบน Smartphone นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับคนทำ YouTube หลายคนนะครับใช้ในส่วนของ Smartphone ใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราเริ่มใช้ไมโครโฟนที่เป็น wireless ใช่ไหมครับแต่หลายคนเนี่ยนะครับเจอเหมือนผมไหมว่าเอ๊ะเมื่อเชื่อมต่อแล้วเราไม่รู้ว่าเจ้าไมค์ที่ใช้งานอยู่เนี่ยเป็นไมโครโฟนบน Smartphone หรือ wireless ใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยที่เราสามารถเช็คไมโครโฟนได้ครับว่าตอนนี้ใช้งานอยู่บนไมค์อะไรนะครับสองก็คือสามารถช่วย record เสียงได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชื่อแอปอะไรครับมันชื่อว่าแอปในส่วนของ MOTIV Audio ครับก็ต้องบอกว่าเป็นแอปสำคัญที่สามารถใช้งานโดยการเช็คไมค์นะครับและบันทึกเสียงได้เลยนะครับซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยใช้งานเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มต้นก็คือให้คุณโหลดมานะครับและคุณก็กดไปที่หน้าแอปพลิเคชันครับพอกดไปปุ๊บเนี่ยหน้าแรกก็คือเขาจะบอกเรื่องของการใช้ร่วมกับไมค์ต่างๆที่เขามีอยู่นะครับปัจจุบันเขามีไมค์แบบไหนบ้างซึ่งต้องบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันของ Shure นะครับผู้ผลิตไมโครโฟนนะครับเขาก็มีแอปตัวนี้แหละนะครับเอาไว้ใช้งานร่วมกับไมโครโฟนของเขานะครับพอคุณสมมติว่าคุณซื้อมาถ้าเป็นไมค์ของเขาเนี่ยเขาจะข้อดีก็คือเน้น record เสียงครับสมมติว่าตอนนี้กดเข้าไปแล้วกด next ครับจากนั้นแอปพลิเคชันจะเข้ามาในหน้านี้ก็คือการเชื่อมต่อไมค์ครับว่าคุณต้องการบันทึกเสียงแบบไหนนะครับเพราะว่าตัวแอปตัวนี้มันสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับเป็นการพูดเป็นเสียงดนตรีร้องนะครับเสียงไมโครโฟนนะครับแล้วก็เสียงในส่วนของอุปกรณ์ลำโพงนะครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ปรับคุณภาพเสียงได้ด้วยนะครับแต่ละไมค์แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับลองกดเข้าไปดูดิฮะนี่ฮะจะเห็นว่าเส้นเสียงแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับอ่านี่คือข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้ที่ผมบอกว่ามันจะมาช่วยในการ test ไมค์ก็คือหัวข้อที่สองครับตัวที่เป็นรูปไมค์นะครับกดเข้าไปครับตัวนี้นะครับจะเป็นการบอกเกวัดนะครับว่าไมค์เนี่ยเสียงระดับไหนนะครับตอนนี้ไมโครโฟนที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นไมค์ของตัว Smartphone มันขึ้นว่า Input ก็คือตอนนี้ยังไม่มีนะครับเป็นหูฟังนะครับเป็นไมค์ปกตินะครับแต่เมื่อเราเชื่อมต่อกับเจ้าไมโครโฟนที่เป็น wireless นะครับเดี๋ยวดูนะผมเชื่อมต่อไปปุ๊บนะครับเดี๋ยวดูในหน้าจอนะครับก็คือนะครับมันจะขึ้นเลยนะครับว่าตรงคำว่า input นะครับอันนี้มันบอกเลยครับพอเรา input เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะ detect เห็นไหมฮะตอนนี้แหละครับมันสามารถ detect เข้าไปแล้วเป็นหูฟังหรือไมโครโฟนนะครับมันจะบอกเลยว่าตอนนี้ระดับเสียงอยู่เท่าไหร่นะครับเราสามารถปรับคุณภาพเสียงได้ก็คือเขาเรียกเลเวลเสียงได้ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเวลาผมใช้งานอย่างเช่นผมพูดกับไมค์นะครับหรือผมเกาไมค์เนี่ยจะเห็นว่าเส้นเสียงมันเริ่มตีขึ้นมานะครับแต่ว่ามันยังไม่ชัดเลยอ่ะมันต้องคุยเสียงดังๆใช่ไหมครับวิธีการที่เช็คให้ชัวร์กว่านี้ครับเราทำยังไงครับเห็นปุ่มตรงกลางไหมครับปุ่ม Record นะครับเดี๋ยวเราจะกดปุ่ม Record เสียงเพื่อทดสอบนะครับก็คือวิธีการทดสอบก็คือกดเข้าไปครับแล้วก็เกาไมค์ครับหลายคนบอกเอ๊ะเกาไมค์ทำไมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เกาไมค์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเสียงที่พูดอยู่อ่ะมันเบาเบาหรือดังเนี่ยมันมาจากไมค์ตัวไหนนะครับแต่ถ้าเกาไมค์เนี่ยรู้เลยนะครับอ่ะพอผมเกาไมค์เสร็จปุ๊บนะครับผมก็กดเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นมันจะให้เซฟไฟล์เสียงครับ พอเราเซฟไฟล์เสียงปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฟังกันดูครับ ก็กดไปที่ตัวด้านหลังสุดครับ นะครับ ด้านหลังสุดเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันจะมีชื่อไฟล์เสียงที่เราเซฟไว้นะครับ เป็น wave นะครับ ต่อมาข้างล่างมีการกดเป็นเขาเรียกว่า ตัดด้วยครับ เป็นกรรไกรครับ ตัดตัดคลิปเสียงก็ได้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยมันสามารถตัดคลิปเสียงได้นะครับ หรือ นะครับ กดฟังเฉยๆก็ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดฟังเฉยๆก่อนนะครับ
ที่พูดอยู่มัน
เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมฮะ
เบาเบาหรือดังเนี่ยมันมาจากไมค์ตัวไหนนะครับ แต่ถ้าเกาไมค์เนี่ยรู้เลยนะครับอ่ะพอผมเกาไมค์เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็กดเครื่องหมายถูกครับ
นี่แหละครับ พอเราฟังเราก็รู้เลยครับว่าไมค์เนี่ยสามารถพร้อมทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ได้เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เชื่อมต่อเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ทำไงฮะถ่ายคลิปสิครับ จะรออะไรนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยนะครับสำหรับคนที่ทำ Youtuber นะครับทำคลิปทำโซเชียลมีเดียนะครับ ต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน MOTIV Audio นะครับ เป็นหนึ่งแอปที่ควรจะมีติดไว้บน Smartphone เลยครับ บอกเลยนะครับว่ามันสะดวกและง่ายดายจริงๆครับเวลาเราใช้งานนะครับ เอาละฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตาม Subscribe นะครับ ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ช่อง Catch five I T อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five I T ครับ